ไม่เอาไม่เอาปุ๊บทำไงผมไปซื้อครับก็เลยได้รถ 11 กิโลเมตรคันนี้มาโอ้โหกลิ่นนี่ทะลุแมสเข้ามาเลยนะครับกลิ่นใหม่นี่บอกเลยว่าไม่ใหม่ สวัสดีครับพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงนะครับผมวันนี้เราก็มาพร้อมกับเจ้า BM X1 ตัว LCI นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า LCI เนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่า X1 มี LCI แล้ววันนี้ผมก็เลยรีบมารีวิวแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยยังเป็นวันสงกรานต์อยู่นะครับเต็นท์ยังเปิดอยู่รถคันนี้ได้ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับขายไปเร็วมากเพราะรถคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้าระหว่างก่อนสงกรานต์แค่วันเดียวเองนะครับผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยลูกค้ามาซื้อสดรอปล่อยพรุ่งนี้เลยก็เลยมีพี่มาขัดเคลือบแก้วให้รอปล่อยพรุ่งนี้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็เลยขอมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันดีกว่าว่าเจ้า X1 X-Line LCI คันนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้างนะครับผมเริ่มจากนี่เลยแน่นอน LCI เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกันชนนะครับกันชนตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ M Sport นะครับผมเป็นตัว X-Line แต่ทำออกมาได้ดูสปอร์ตลงตัวมากๆพร้อมกับ grille นะครับที่เป็นสีอลูมิเนียม matte นะครับผมจะไม่ใช่สีเงาเป็น matte ก็จะทำให้ grille ตรงนี้เนี่ยดูเท่มากขึ้นแต่ว่าโดยรอบกลมๆของเขารอบ border ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวสีเงาอยู่นะครับส่วนไฟหน้านะครับผมทำดุมากขึ้นโดยที่ว่าไฟ LED นะครับผมจะดูคมขึ้นและมีความเหลี่ยมมากขึ้นเป็นไฟหน้าแบบ LED มาให้ต่อมาข้างๆนะครับล้อแม็กของเขาก็จะเป็นล้อแบบ18 นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยดีไซน์ออกมานะครับผมไม่แพ้กับตัว M Sport เลยเพราะดีไซน์ของเขาเนี่ยเท่มากแล้วก็มาพร้อมกับสีที่เป็นสีแบบ two-tone นะครับผมเป็นสีเทาบวกสีเงินตรงนี้ทำให้รถตัวนี้เนี่ยถึงเป็น X-Line ก็จริงแต่ดูไม่เป็นรถธรรมดาเลยนะครับทำออกมาสวยส่วนข้างๆนะครับผมโดยรวมแล้วลายเส้นของตัว X1 นะครับผมทำออกมาโค้งเว้าได้สวยงามมากนะครับดูไม่เรียบจนเกินไปและดูไม่คมจนเกินไปทำให้ดูรถคันนี้เวลามองข้างเนี่ยดูนวลออกมาเลยและ X1 นะครับผมเขาก็จะอยู่ในหมวด SUV ก็จะมีตัวถังค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าเป็น Compact SUV X1 เนี่ยจะเป็น SUV ขนาดเล็กสุดเลยนะครับแต่ถ้าให้มอง Dimension เนี่ยแล้วให้เทียบกับรถรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น GLA หรือ XC40 นะครับตัว X1 เนี่ยให้ feeling ความใหญ่เนี่ยใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นแม็กขอบ 18 เหมือนกันต่อมานะครับมาชมข้างหลังเจ้า BM X1 คันนี้นะครับผมไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใหม่ซะจนว่าทิ้งตัวก่อน LCI ไปเลยนะครับผมรูปทรงของเขาอาจจะมีดีไซน์ใหม่แค่นั้นเองแต่ว่ากรอบเนี่ยจะคล้ายๆกันส่วนข้างล่างนะครับผมนี่ผมชอบตรงนี้มากเลย X1 ไม่ใช่ M Sport แต่ให้ท่อคู่มานะครับมันทำให้ดูแบบคือตอนนี้กลายเป็นว่าผมว่านะ คนอาจจะไม่ได้ซื้อ M Sport ก็ได้นะครับผมเพราะว่า X-Line เนี่ยให้มาครบคันแล้ว แล้วยังดูเท่ดูดุอีกด้วย ฝาท้ายของเขานะครับผมนี่ฝาท้ายของเขาจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้ามาให้นะครับ ซึ่งอันนี้คือข้อดีนะครับในคลาสเพราะว่าอย่างเช่น GLA ที่ออกมาใหม่อย่างเงี้ยครับผมเป็นรุ่นที่เอามาแข่งกันเนี่ยเขาตัดตัวออปชันนั้นออกไป แต่ตัวนี้เนี่ยให้ฝาท้ายไฟฟ้ามา ส่วนข้างหลังนะครับใส่ของได้เยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในคลาส SUV สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้นะครับ หรือว่ากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ 2-3 ใบเลยนะครับ ข้างใต้นี้นะครับก็จะมีตัวยางอะไหล่มาให้รถ X1 คันนี้ให้ยางอะไหล่มาให้นะครับ ถือว่าดีเลย เพราะว่าผมว่านะบ้านเราเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องใช้รันแฟตนะครับ ผมว่าบ้านเราอ่ะใช้ยางอะไหล่ดีกว่านะครับ เวลาเราไปข้างทางแล้วมันแตกจริงๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแล้วก็ continue นะครับผมเดินทางต่อไปได้นะครับ อันนี้ผมว่าค่อนข้าง work กว่า โอเคมาดูเครื่องยนต์กันนะครับผมเปิดมาเครื่องยนต์ BMW คันนี้นะครับ คันที่มารีวิวเนี่ยจะได้เป็นรหัส 20D S-Drive นะครับผมซึ่งรหัสนี้เนี่ยจะได้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบมานะครับขนาด 2,000 ซีซี 190 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขับล้อหน้านะครับผมถ้าเกิดเป็นตัวโฉมที่แล้วเนี่ยนะครับตระกูลโฉมที่แล้วเนี่ยจะเป็นขับล้อหลัง แต่ถ้าเกิดเป็น F ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนแบบล้อหน้า มาพร้อมกับเกียร์ที่เป็นเกียร์ Steptronic แบบ 8 speed เลยนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับเกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยในการใช้งานแบบปกตินะครับแต่ถ้าเกิดใช้งานแบบ Eco Mode แบบผมนะครับเวลาผมขับรถเนี่ยผมชอบขับแบบ Eco Mode ขับแบบสบายๆ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 22-23 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับสำหรับเครื่องดีเซลคันนี้ก็ถือว่าทั้งประหยัดและก็แรงมากๆในตัวเดียวกันเลยสำหรับเครื่องยนต์ในรถ X1 20D คันนี้นะครับต่อมาเราไปดูข้างในแต่ก่อนไปดูข้างในอยากจะให้ซูมตรงนี้ไหนๆก็ซูมตรงนี้แล้ว ตัวรถนะครับผมไม่มีรอยขนแมวเลย เพราะว่ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง 11 กิโลเมตรเท่านั้น หลายคนสงสัยว่าทำไมมันวิ่ง 11 กิโลเมตรเท่านั้นเองล่ะ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่จับฉลากมาได้นะครับผมคนจับฉลากมาได้ปุ๊บไม่เอาปุ๊บทำไงผมไปซื้อครับก็เลยได้รถ 11 กิโลเมตรคันนี้มาเมื่อกี้ที่พี่เขามาขัดเคลือบแก้วโอ้พี่เขาบอกเขา happy มากเลยเพราะปกติเนี่ยเวลาเคลือบแก้วเนี่ยครับแล้วเป็นรถมือสองเนี่ยมันจะเคลือบยากเพราะว่าเขาจะมีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะแต่โดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ออกจากโชว์รูมไม่ได้แตะถนนเลยเพราะว่าออกจากโชว์รูมปุ๊บผมเอาขึ้นรถสไลด์มานี่เลยนะครับทำให้รถคันนี้ไม่มีรอยขนแมวเลยสักนิดการเคลือบแก้วการขัดสีอะไรอย่างนี้ก็จะทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ใครที่อยากถามว่ารถคันนี้มาได้ยังไงทำไมมัน 11 โลอะไรอย่างนี้ผมไขข้อสงสัยของทุกคนให้เลยเมื่อกี้นี้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า โอเค มานั่งข้างใน รู้สึกทุกอย่างใหม่หมดเลย ไม่กล้านั่งแบบแรงๆเลย เข้ามาปุ๊บสตาร์ทหน่อยดีกว่า โอ้โหกลิ่นนี่ทะลุแมสเข้ามาเลยนะครับ กลิ่นใหม่นี่บอกเลยว่าไม่ใหม่ เพราะว่าเราจะรู้ได้เลยว่ารถคันนี้ใหม่จริงหรือไม่จริงที่กลิ่นมันนะครับ เพราะว่าอันนี้คือกลิ่นที่ออกมาจากป้ายแดงกันเลยทีเดียวเข้ามาข้างในนะครับผมก็จะได้เจอแดดที่ทรงพลังมากขอป่าโอเคขอปิดมาปิดแดดหน่อยข้างในนะครับผมยังเป็น trim เดิมอยู่นะครับ ยังเหมือนตัวก่อน LCI ไม่ว่าจะเป็นลายไม้นะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลอย่างนี้ย้อนข้างดูสวยงามอยู่แล้วนะครับ ในตัว X1 คันนี้ เพิ่มเติมข้างในเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยไม่ได้อะไรมาก แต่หลักๆ เลยก็คือตัวหน้าจอเรือนไมล์ที่ดูค่อนข้างคมมากขึ้นนะครับในสายตาผมแล้วก็ตัว Infotainment บนนี้นะครับผมที่ค่อนข้างใหญ่มากขึ้นนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะครับพูดถึง Infotainment ระบบ Infotainment ตัวนี้นะครับก็จะเป็น BMW Connected Drive แล้วนะครับผมแต่ยังไม่ใช่เวอร์ชันในตัวพวก Z4 หรือว่า Series 3 หรือ Series 5 ตัวใหม่นะครับผมก็ยังเป็นตระกูล F อยู่นะครับผมก็จะได้ตัวหน้าจอที่เป็นประมาณนี้ แต่ว่านี่ครับเพิ่มเติมคือรองรับระบบ Touchscreen นะครับผมตรงนี้ได้ หน้าเมนูแรกนะครับ Media นะครับก็สามารถฟังเพลงผ่าน FM ได้ AM ได้ Bluetooth ได้ USB ได้ตรงนี้นะครับผมแต่รถคันนี้เนี่ยโดยที่ว่ามัน standard เข้ามาเนี่ย standard เขาให้มาแค่นี้แต่ที่จริงแล้วสามารถไป unlock พวก Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มันอยู่ในนี้แหละ แต่เขาแค่ล็อกไว้เราไป After Market unlock ได้เลยนะครับ ก็จะใช้งานได้ค่อนข้างเยอะ ต่อมานะครับก็เป็น Communication เอาไว้เชื่อมต่อ Bluetooth อะไรพวกนี้ มี Navigator พร้อมกับตัว Traffic Info นะครับผมตรงนี้ตอนนี้เขียวหมดเลย ช่วงนี้รถไม่ติดนะครับผมเพราะว่าสงกรานต์เนาะทุกอย่างก็เลยเขียวหมดเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีซิมมาให้อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ตัว Navigator ตัวนี้นะครับเป็นแบบ Real Time Traffic มาให้เลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Connected Drive ตัว My Vehicle นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับ รถคันนี้วิ่งมา 11 โลเท่านั้นเองนะครับผมก็จะดู Service History ได้เลยออกมาเดือน 3 นี่เองนะครับผมนี่เช็คล่าสุดก็คือก่อนออกก็คือวันที่ 15 เดือน 3 นะครับ รถคันนี้เนี่ยออกจริงๆ ประมาณวันที่ 21 เดือน 3 นะครับผมใหม่กริบเลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแอร์นะครับผมซึ่งแอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Air Dual Climate นะครับผมอันนี้คือข้อดีเลย เพราะว่าอย่าง GLA ตัวใหม่เนี่ยต้องเทียบกันนะ อันนี้ต้องเทียบกันไม่ใช่ discredit กันนะ ต้องเทียบกันเพราะว่า GLA ตัวใหม่เนี่ยให้เป็น Single Zone Climate Control แต่ว่าตัว X1 นะครับผมจะให้เป็นแบบ Dual Zone Climate Control มาให้ อันนี้ก็ถือว่าเยอะ เกียร์ของเราอย่างที่ผมบอกไปจะเป็นเกียร์แบบ 8 Speed Steptronic Control นะครับผมจะไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ จะเกียร์เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดตรงนี้ มีปุ่มนะครับผม traction control นะครับผม โหมดการขับขี่ให้เลือกมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ Eco Pro Comfort Sport นะครับ ตัว Park Sensor นะครับ สามารถเปิดปิดได้ ตัว iDrive นะครับ เล่นตรงนี้ได้เลย แล้วก็รถคันนี้นะครับ จะมีตัว เบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับผมก็สามารถปลดเบรกล็อกเบรกมือก็จากตรงนี้ได้เลย เรือนไมล์ตัวนี้นะครับจะเป็นเรือนไมล์แบบเข็มอยู่นะครับ แต่ว่าไฟหรือว่าแสงสว่างที่เขาใช้ข้างในเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับผมซึ่งตอนกลางวันอ่ะดูสบายตามากนะครับผมดูสวยแล้วก็ความที่เขายังเป็นเข็มอยู่อ่ะก็ได้ระบบที่เป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับ feeling ตรงนี้ก็ยังมีอยู่ สำหรับใครที่ไม่ชอบดิจิตอลอยู่แล้ว อันนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว display ข้างล่างอีกเล็ก ๆ น้อยๆนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น digital display มาให้ ส่วนพวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาเนาะเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ M Sport พวงมาลัยธรรมดาตัวนี้นะครับผมก็จะมีไซส์ค่อนข้าง ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับพอประมาณโอเคเลย แล้วไม่ใช่เป็น M Sport ปุ๊บเนี่ยตรงที่จับเนี่ยครับเขาก็จะไม่อ้วนนะครับจับง่ายจับสบาย แล้วโดยที่ว่าไม่ใช่ M Sport อีกนะครับผมพวงมาลัยเขาค่อนข้างเบานะครับขับง่าย แล้วก็อยากเห็นนี่สติกเกอร์จากโรงงานยังแปะอยู่เลยนะครับผมเพราะว่ารถคันนี้จะพูดว่าไม่เคยออกจากโชว์รูมก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าการออกจากโชว์รูมของเขาคือการสไลด์ออกมานั่นเอง ก็ใหม่มากๆนะครับ มีlimit control อยู่ข้างนี้ แล้วก็มัลติมีเดียอยู่ข้างขวานะครับ มีตรงนี้ให้ครบครันในการใช้งาน ต่อมามาดูข้างหลังเจ้า X1 20D X-Line คันนี้นะครับ ซึ่งตัว X-Line เนี่ยข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเป็นเบาะหนังหมดเลย มี ISOFIX ให้ใส่คาร์ซีทเด็กได้นะครับผมข้อเสียที่ผมรู้สึกสำหรับ X1 คันนี้นะครับในข้างหลังก็คือตัวเบาะของเขาอ่ะมี ลักษณะค่อนข้างสั้นนะครับทำให้ไม่รองรับน่องผมตรงนี้นะครับ นั่งนานๆอาจจะรู้สึกแบบไม่เมื่อยนิดนึงนะครับผมแต่ก็โดยรวมแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยโดยที่ว่าเขาเป็น SUV เล็กสุดของทาง BMW นะครับผมว่าขนาดเนี่ยไม่ได้เล็กอย่างที่เขาพูดนะ เพราะว่าเข่าผมเหลือเยอะนะครับ เท้าผมก็เหลือเยอะนะครับ หัวผมก็เหลือเป็นคืบเลยทำให้การนั่งรถคันนี้เนี่ยถ้าไป 4 คนนี่สบายแน่นอน ถ้าไป 5 คนอาจจะอึดอัดนิดนึง ส่วนที่เหลือที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีไฟ Ambient Light วิ่งมารอบคันให้เลย มีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบต USB Type C มาให้อีก 2 อันข้างหลัง ก็ตลกดีเนาะ ข้างหน้าให้ธรรมดา ข้างหลังให้ Type C ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ในตัว BM คันนี้ แล้วก็ที่วางแขนนะครับผมตัวนี้ก็มีให้ แล้วก็มีที่วางน้ำให้ ก็จะประมาณนี้สำหรับข้างหลังเจ้ารถคันนี้ จบคลิปกัน <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับผมซึ่งคันนี้เนี่ยผมขายไปในราคา 2 ล้านกับอีก 90,000 บาทนะครับผมรถนี่ไม่ต้องห่วงเลย ปี 2022 เพิ่งออกปลายเดือนมีนานี้เองนะครับ ก็ BSI เหลือเยอะแยะเลยนะครับผมก็ ใครที่หาอยู่ก็โทรมาได้นะเผื่อผมมีเข้ามาอีกผมจะรีบโทรกลับเลยว่ารถคันนี้เนี่ยผมว่าไม่ได้หากันง่ายๆ ถ้ามีแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือแน่นอน โทรติดต่อกันมาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเมมเบอร์โทรเอาไว้นะครับ เพื่อติดต่อภายหลังนั่นเองโอเคสำหรับรีวิวคันนี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบก็ คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับผมแล้วใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยเนาะสวัสดีครับ